มีอะไรอีกวะ มีเฉาก๊วยด้วยเปล่าวะใช่เฉาก๊วยวะ
ใช่เหรอ
เนี่ยใช่
ไอ้ใช่ด้วย
ไอ้เหี้ย
เฉาก๊วยชากังลาวครับ
ไม่มีนม ไม่มีนมไม่
อันนี้
ทำอะไรกันวะ
กับข้าวนะทำกับข้าวมึงกันนะถ้าทำกับข้าวพวกมึง
หม้อไหนอ่ะ
แล้วเมนูอะไร
มีแต่หม้อเนี้ย
ถามแปลกๆนะปกติกินอะไรก็กินอย่างนั้นเลย
แล้วกินอะไรอะปกติ
สไลด์มั้งเนี่ย วันนี้ผัดฟองน้ำ
เอาเลย
ลบ
วันนี้ผัดฟองน้ำใช่ไหมบิม
อืมใช่
เยี่ยม
หม้อ นี่คือหม้อโอเคไหม
อะไร
หม้อเล็กหม้อใหญ่ไง ห้ามใช้นะ
เอามาทำไม
อืม
เอามาทำไม เอามายิงไฟ
เฮ้ยฉลาดดีนี่ กูฉลาดมากเลยนะ
ฉลาดขนาดไหนกันเชียว
กูลืมถอดแมสอะ
ปกติเรากินอะไรกัน
ปกติเราก็จะกิน ถ้าเป็นปกติก็เป็นข้าวผัด
ข้าวผัดถ้วยน้อยๆนะฮะพวกผมกินน้อย
แต่ถ้าทำวันไหนมีงบเยอะก็จะทำเมนูอย่างอื่นกิน
ทำอาหารตื่นเต้นพอไหม ตื่นเต้นพอไหม
มันก็มีมันก็ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอวะ
ปกติ
เออ
ก็เหมือนมึงมามองดูปกติอะแค่มองดูนะไม่ได้ทำ
ปกติ รู้สึกแปลกๆไอ้เหี้ยปกติมึงนั่งเล่นเกมอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่มีคนมาจ้องหน้ามึงไง มีคนมาถ่ายมึงระหว่างมึงทำอาหารรู้สึกเป็นไงมั่งครับ
เฉย
เห็นไหมบีมไม่เป็นไรไง
ถ้าอาจารย์เปิ้ลเอา ดีนะถ้าอาจารย์เปิ้ลไม่เอากลุ่มนี้ไปให้หรอกกลุ่มนี้ไม่ได้ไม่ได้ เขาไอ้นั่นอยู่
ๆลบ
ส่วนว่ากลุ่มเราจะถูกเอาไปแสดงให้กลุ่มอื่นเห็นด้วยช่องอื่นเห็นทำไมก็ไม่รู้เว้ย
ระหว่างรอการเตรียมอาหารนะครับ
เออ
ขอสักบทเพลง
บ้าฝึกอยู่เลยจับคอร์ดยังบอดอยู่เลยให้ตายโคตรเจ็บเลยเพิ่งฝึกเองแม่ง
อ่า
นิ้วอย่างแดง
แค่จับ
เออมันต้องไอ้นี่ต้องกดแล้วแบบบางเส้นมันเล็กเนี่ยแล้วแบบกูไม่ได้แข็งแรงไงแม่งอ่อนแอชิบหายโคตรเจ็บเลย แต่ก็นั่นแหละ
มีตัวนั้นป่ะตัว
ติ๊ก
เออ
หายตั้งแต่ตอนมสองแล้ว
ขายไปแล้ว
หาย
หาย
เออ
เตรียมอาหารเสร็จยัง
ยังครับตอนนี้กำลังเริ่มจะเริ่มทำการข้าวผัดทำข้าวผัดต่อ
เริ่มปรุงยัง
ยังครับตอนนี้
เอาไข่ใส่ก่อนแล้วข้าวใส่ก่อน
โทษครับวันนั้นผมก็บอกพี่ไปแล้วครับ อย่าพูดให้อับอายครับ
รอบนี้ใส่อะไรก่อนนะ
ใส่ไข่ก่อนครับแล้วค่อยใส่ข้าวผัด
อ่า
ปกติเขาใส่อะไรก่อน
อันดับแรก มันแล้วแต่สูตรคนเรามันไม่เหมือนกันครับจะเริ่มข้าวก่อนก็ได้ให้ข้าวมันแห้งแล้วค่อยตามด้วยซอสแล้วก็พวกอะไรอื่นก็แครอท ข้าวโพด ไส้กรอก
เพื่อนผมนะครับเพื่อนผม
นะ
ใครมาเอาหมดเลยไหมล่ะ
หมดเลยก็ได้
กล้องละลาย หน้าชัดกล้องละลายอะ
เอาไข่มาจะทอดไข่ก่อน ต้องทำความสะอาดเลยเละ ใส่ไป ใส่
ล้างทำอะไรหลังจากกินข้าวไอ้บีมแล้วเพิ่งล้างแล้วเพิ่งมาใส่ข้าวบีมไปหาตู้อื่นมาเลยนะ
น่ากินสักแค่ไหนกันเชียววะ
กินอย่างนี้มา3 วันแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
แม่
งบมันมีเท่านี้ไงมันเลยทำได้แค่นี้
กูไม่เข้าใจเชฟ คือจะทำต้มยำกินเจดูก็กินเผ็ดไม่ได้
อ๋
จะทำขนมจีนแกงเผ็ดไอ้ดูก็กินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม
อ
แค่มาม่า
มาม่าเผ็ดอ่ะมันก็เกือบไม่รอด
มาม่าชีสมันยัง
มาม่าชีที่เราทำกันเมื่อวานอ่ะ
เหงื่อแตกเลย ไม่มีแต่ข้าวผัดเนื้อ
ข้าวผัดสไลด์เลย
ข้าวผัดตันไลข้าว
vlog สุดท้าย vlog แรกก็ vlog สุดท้ายไง
ก็เราพอเรากินครบ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับที่เราจะถ่าย vlog เพราะเราจะไม่เพราะมันจะไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ยรู้เปล่ากูมีข่าวดาวจะมาบอกเว้ย
อ่า
มึงเคยจำได้ไหมเรื่องที่กูเคยบอกว่าคอมอะได้ปีหน้าพูดเล่นๆอะ
อ่า
แล้วได้ปีหน้าจริง
นานกู
เป็นเรื่องจริงไปแล้วเว้ย
เอ้ย
ซ้ำชั้นไงก็ได้ใช้ทำโปรเจกต์ได้
เออ แล้วทำอะไรอยู่ฮะ ทำอะไรอยู่
ใคร
มึงอะ
วาดออกไกลอ่ะ
ใช่เหรอนี่คือออไก่เหรอ
ก็เนี่ยดอกไม้อยู่ตรงนี้หรือปึ๊บ
นี่คือออไก่ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ชีด
ทำไมถามเงี้ย
ทีน นี่คือออไก่เลย
ไม่ใช่ เฮ้ย
<laughs> กูว่าถามว่าไอ้นี่ออ
เอา
อ๋อ
ไก่เหรอ
วาดออกไกล
นี่เหรอ
อ๋อ
งานออกไกล
อ๋อ
อ๋อนึกว่าวาดออกไกล
กูว่าถามว่าเอ้ยบีมนี่ออไก่เหรอใช่เหรอนี่
โอ้
อ๋อใช่ออกไกลโอเค
ออไก่เหรอ กูว่าโอ้โหสามสี่รอบตอบใช่หมดเลย ดูนะครับคนคนนี้ โอ้โห
กูอายวะ
สุดจริง
จริงคนนี้
กู นึกว่าถามมึงก็ถามงานอยู่แล้ว
ๆอืม
กูเลยบอกอ๋อเออออกไกล
นะ
อ๋อกูอาย